กลางครับที่ทางด้าน พี่มิงครับออกซ้ายมา เก็บที่ทางด้านแนตตี้ครับสิริโชคโผสามารถครับ ขยับลูกขวาครับอิสมาเอล สำเริง จับบอลจองดีครับบอลออกข้างไปฮะ อยากได้ครับที่ทางด้าน ในเบื้องซ้ายครับออสชา
ดูร่มมึงตั้งใจเป็นแบบนั้นหรือว่ายังไงร่ม
ลมพัดพี่
โอ้ไม่ได้ไปบอกเดี๋ยวไปทำให้ก็ได้เดี๋ยวภาพมัน เคลื่อน
ไปต่อครับ พี่ออสกระตาก ย้อนคืนให้พี่ออสลูกนี้ครับขยับลงมาไม่ทัน อย่างได้เป็นลูกทุ่มครับตอนนี้ทางด้านสามเกอร์ครับสำเริง ใส่เท้ามาที่ทางด้านอิสมาเอล มิงคนทำตู้ครับ ขยับตัดหลังมาลูกนี้ สมพงษ์แตงมีแสง สมพงษ์ฝากมาอสอก๊อฟลูกนี้ฟาวะ แต่นั้นโอ๊ตอนุรัตน์ครับเข้าด้านหลังนะ
มาหน้าตามตัวหน้าตามตัวให้หน้าช่วยหน่อยประตูไอ้กำแพงหน่อย
ลูกนี้ไปกดด้านหลังครับบอลที่ด้านอสก๊อฟครับ
ไอ้ตามฉีกมึงฉีกไปหน้าเลยฉีกไปเลย
เขียนตู้ด้านคนทำตู้ บอลที่ทางด้านเอ้าแกอะไรกูด้วยอสก๊อฟยิงลูกนี้เสา โอ้โหต่อสู้
ไอ้หลอกนี่หว่าไอ้หลอกนี่หว่า
ไปกันต่อครับ แบงค์สารดิน มนเทียนนะแวบหลักให้มาด้านตั้มครับ ให้มาแบงค์สารดินเอาครับหลุดมาด้านซ้ายครับ อยากได้แบงค์แบงค์เจอสองก๊อฟโดนตัดทิ้งออกหลัง คู่นี้สนุกแน่นะแบงค์กับทางด้านออสก๊อฟ หวังจังหวะนี้ครับ พี่นุ้ย เก็บที่ทางด้านโอ๊ตอนุรัตน์ โอ๊ตอนุรัตน์ลองสับดูครับติดอสก๊อฟ บอลลูกนี้ออกข้างไปครับยังได้เป็นทุ่มเข้าด้าน TMFC ครับ ออสอภิชาติใส่มาที่โอ๊ตอนุรัตน์ ออสยกมาลูกนี้ให้ทางด้านแควบ มนเทียนเกียงไกรชัยพรครับเปลี่ยนแกนเป็นขวา บอลที่ทางด้านพิยมครับอ้าว โอ้โหจังหวะนี้ครับ obstruction ครับกีดขวางการเล่น โอ้มาแล้ว โอ้ obstruction ครับตรงนี้ครับกีดขวางการเล่นนะ เป็นทางด้านพญายม ไปกันต่อครับขยับแดนกลางครับสามเกอร์สำเริง แตะมาลูกดีครับตีบอลออกไปขวาครับเบิ้ลบอลจังหวะเดียว ฝ่ายนี้นันพิยมครับ แควบ มนเทียนเกียงไกรชัยพรแล้วขยับออกซ้ายอะ อย่างนี้กระตาก ยัดมาแบงค์สกิดมาให้ทางด้านตั้ม ศักดาอินทโชติ ตั้มเจอนันสมพงษ์ครับตีเข้ามาแม่แล้ว เจอดักไว้ได้ครับมิงของทัตู้ ของบอลแล้วยัดมาได้ อิสมาเอล ฝากที่นันสมพงษ์ครับออกซ้ายมา แนตตี้ครับวางมาลูกนี้ครับแล้วเจอกันได้กระตาก ตัดทิ้งออกข้างไปครับยังได้เป็นทุ่มครับ
หาคู่หาคู่หาคู่หน่อยเอ้ย
เอาละครับสามเกอร์นะทีมดังจาก โคปูนสิงห์บุรีขอบคุณขอบใจด้วยนะครับเอาละครับ ตอนนี้นั้นมิงคนทำตู้ครับขยับที่นั่นอิสมาเอลฝากเข้ามาให้ออกศอกครับลูกนี้ลึกถึงด้านจตูน ตามเกมขึ้นมาครับขยับที่นั่นกระตาก ออกซ้ายครับ ฮอตอภิชาติ ฮอตขยับให้ลูกนี้ครูแอฟแตะมาไม่ดีครับ จังหวะ2ครับเป็นหน้าสามขึ้นครับ